คู่นี้20,000นะครับ ข้างละ10,000ถือว่า ไม่ใช่น้อยนะครับ ชกให้เต็มที่ครับ นานๆท่านนายอำเภอจะมีโอกาสได้ชมมวยสดครับ ไม่แน่นะในอนาคตนี้อาจจะมีรายการนัดใหญ่ได้จัดอยู่ที่นี่ครับนัดเงินล้านครับ ในยกแรกครับถือว่าเป็น ประเภทสดเจอสดเลยครับ อาจารย์ชัยนรงค์ใจตรงครับทำหน้าที่ห้ามบนเวที แดงนี่เจ้าถิ่นเลยครับ โอ้ดูครับ โอ้เอาแล้วครับ ดูแกมั่นใจครับ ทางด้านของ เพชรมงคลครับถือว่าชกในบ้านนะครับชกตามเสียงเชียร์เลยครับ มาดูครับ ท่านกำนันเสริมนี่ประธานชมรม กำนันตำบลกันทลมนะครับ ตอนนี้รถถังแจ้งมาที่ 7,000 นะครับให้สิงห์ขนองนารับทราบนะครับ พรุ่งนี้ดูของใหญ่ครับซุปเปอร์เจ๋งวอเทคโนหลวงปู่สวง หรือว่า ปอพินพัฒน์ครับนี่นักชกจากหัวเสือครับดาวดังเจ็ดสีผู้นี้จะมา โชว์ความเก่าครับนี่เจอกับเพชรนานา เกียรติชชนันนะครับ นี่กำลังฮอตกำลังสดครับคู่เอกใหญ่พรุ่งนี้ครับ มาดูยกแรกครับ นี่ยกแรกครับหมดยกที่หนึ่งครับคู่ต่อไปแจ้งมาแล้วที่ 7,000 นะครับทางรถถังนะครับแจ้งมาที่ 7,000 เอาก็ฝากถึงทีมงานสิงห์ขนองนาครับ ท่านกำนันรัฐ อุประไมยกำนันตำบลปราสาทนะครับเชิญชวนไปให้กำลังใจศึกรวมน้ำใจสู่วัดปราสาทครับ มวยจะเริ่มชก 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับที่ วัดปราสาทตำบลปราสาทอำเภอขุขันธ์นะครับงาน บุญ นี่ค่าชมนี่ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ไปดูทะเลเงินปออ่าวทะเลบางเสร่เจอเพชรน้ำหนึ่งสิทธิ์เสียสง กวนอูสิทธิ์ทนายเอเจอป่าศักดิ์ ก่อนพญาไก่บินหรือว่าสิทธิ์สารวัตรเดชครับฟ้าทลายโจรช่องจอมพาซาจะเจอกับกิ๊บเก๋สจรุวัฒน์แล้วก็มีหงหยกสสิงห์สยามกับกุหลาบเข็มเพชรโพไซรายการใหญ่ครับวันที่ 17 มีนาคม ทีมงานพิดาบชิดอาจารย์ลำสูนครับ เป็นผู้ประสานคู่มวยครับ นี่ถือว่าเป็นสีสันของมวยไทยเลยครับ เอา ตอนนี้ แดงมีอาชีพ 5,000 ครับโอ้ เอาแล้วครับอาจารย์ประมวลแจ้งมาแล้วครับ รายการเปรียบมวยอีกหนึ่งรายการที่โพสีสุวรรณไม่ทราบว่าใครเอาไปไหนแล้วเนาะนี่เนาะ ส่งคืนด้วยครับท่านที่เอาไปส่งคืนด้วย ยกสองครับ อ๋อไอ้น้องชกให้ท่านนายอำเภอดูหน่อยครับ สีสันมวยภูทรครับ 20,000 20,000มาเด็กเต้าใหญ่ครับ เพชรสมชายครับหรือว่าเทียนหลวงครับ เอาแล้วครับแรกแล้วครับ เมื่อวานนี้สายเลือดจากอำเภอปรางกูครับศรีถนนชัยครับได้อาชีพโอ้หลายกำปั้นครับชก เวทีเมืองกรุงครับมาดูครับรุ่นใหม่ๆครับก่อนที่จะเข้ากรุงครับ เอาดูครับแข้งขวาครับคืนซ้ายครับ แดงนี่จากตำบลกันทรมนะครับน้ำเงินนี่จาก ช่องอานม้าครับอำเภอน้ำยืนครับ นี่ยกสองครับไม่โดนครับไม่โดนครับโอ้ยโดนถีบโดนครับ วืดครับ เพชรมงคลครับ ระยะห่างไปนิดนึง ยกสองครับ เล่นลำตัวเลยครับอัปคัต เอาเพชรสมชายโยก แข้งขวาครับเพชรสมชายเอา มาแข้ง เพชรมงคลถีบล็อก มาก้มต่ำก้มต่ำโดนเข่าครับจังหวะสองครับ หมดยกที่สองครับ คู่ต่อไปครับ เก็บมาเลยครับ สิงห์ขนองนาครับ วันที่ 5 มีนาคมครับที่โคกทะลอกนะครับ วันที่ 5 มีนาคมนะครับ ตำบลห้วยติดชูอำเภอภูสิงห์นะครับจะมี รายการมวยนัดใจครับโดยทีมงานของท่าน นายกในแพงตาครับทีมงานลูกคนรวยนี่ผู้ใหญ่นพกิจโพมงคลนะครับแจ้งข่าวครับ 5 มีนาคมจัดใหญ่นะครับ แล้วก็วันที่ 22 มีนาคมครับงานสักการะหลักเมืองภูสิงห์ครับ นี่ก็มีมวยครับหน้าที่ว่าการอำเภอภูสิงห์ครับ 22 มีนาคมนะครับวันที่ 1นี่จะมีการเปรียบมวยครับ โอ้มีให้ชมกัน1คืนครับเอา แล้วก็อีกหนึ่งข่าวฝากครับ บ้านทรงเลงหนองม้าอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ จะมีการเปรียบมวยในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ เวลา 9 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับส่วนวันชกนี้ท่านไม่ได้แจ้งนะครับ วันเสาร์ที่ 11 ก็จะมีการเปรียบมวยนะครับที่ทรงเลงหนองม้านะครับ แล้วก็ผอ.สุวรรณลบ อินทแสงนะครับจะมีการเปรียบมวยที่โรงเรียนนนสายหนองว่า อำเภอวังหินศรีสะเกษครับในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ชก 24 มีนาคมครับอ้าวนี่ข่าวฝากครับ มาดูยกที่ 3นะครับ อาจารย์ชัยนรงค์ใจตรงครับทำหน้าที่5บนเวทีครับ แดงนี่เพชรมงคลครับ เพชรสมชายน้ำเงินครับ ดูครับแต่มาดุเลยมาดุเลยครับ โอ้ดูครับโอ้ยเอาแล้วครับมา หมัดกับแข้ง แดงนี่มีหมัดครับน้ำเงินนี่มีจังหวะสองครับ คอยดักคอยโต้ครับเพชรสมชายครับเอาหมัดไปแล้วครับ ยก3นะครับ คู่นี้ 20,000 ครับ มาดูกันไม่ตกใจครับเพชรสมชายเอา มาดูครับ มาค่ายใหญ่จาก ศรีสะเกษครับแดงน้ำเงินนี่ค่ายใหญ่จากอุบลครับ ผลงานของผู้ใหญ่ชัดเจน ผลงานของผู้ใหญ่แนนครับโอมกิษณาครับ ดูครับมีศอกครับ เอาแล้วครับกลายเป็นมวยทุกคู่แล้วครับยกที่3แดงนี่เจ้าบ้านเจ้าถิ่นแล้วครับ หมัดมา โอ้ยเพชรมงคล มีหมัดแล้วก็ตามด้วยเข่าครับอัดฉีดจากอาจารย์ประมวลนี่ 5,000 นะ โอ้ทีมงานเสียสหโชค ทีมงานสิทธิ์เสียสงครับโอ้เอามี ยา5 เข็มเลยครับ ทำท่าจะออกฤทธิ์หรือเปล่าครับ ยกที่3เลยครับ เอาแล้วครับมีสะดุ้งมีสะดุ้งครับ เอาแล้วครับ นี่แหละครับเสน่ห์เสน่ห์ครับคู่นี้ครับ20,000ครับ โอ้ ใช่นรงใจตรงครับ โอ้มาดูครับมาเป็น ยาตำราหลวงเลยครับ เอาต้องล็อกต้องล็อกครับ เพชรสมชายครับ โอ้ไม่ล็อกนี่อันตรายครับ หมดยกที่3ครับ โอ้เสียวครับ แบบนี้นี่เสียวครับ นี่เสียก๊อฟบารมีเทวดาครับต้อนรับด้วยนะครับ นี่เป็นรองประธาน ชมรม พระเครื่องพระบูชาไทยของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผู้ให้การสนับสนุนค่ายมวยวอเทคโนหลวงปู่สูงนะครับ เอาข่าวดีสำหรับนักมวยที่ชกเสร็จครับ ให้มารับรางวัลค่าตัวที่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ครับ ท่านกำนันวันชัยฐานนุนะครับวันนี้เป็นฝ่ายการเงินครับ
จังหวะซอกล้อนะมัน
กำนันคนดังจากตำบลห้วยเหนือครับ โอ้แบบนี้ กองเชียร์มุมน้ำเงินเนี่ยเสียเปรียบครับเพราะว่า กองเชียร์แดงนี่จะสอนเป็นภาษากันถล่มครับ ยกสี่ครับ เอาละเพชรสมชาย เอาเลยครับ ปรับแผนสู้ในเลยครับเพชรสมชายครับแข้งขวาครับ เอาเลยครับนี่ยกสี่ครับ โอ้เกมยาวครับแบบนี้ครับ หมัดขวาซ้าย โดนล็อกโดนล็อกเอาเสียบ แดงนี่เพชรมงคลครับน้ำเงินนี่เพชรสมชายครับ แดงศรีสะเกษน้ำเงินนี่จากอุบลครับ ยกสี่ครับ อุ้ยซ้ายครับเอ้าโดนยัดโดนยัดโดนยัดเอา ดูครับเหลี่ยมกระชากครับ เพชรสมชายไม่ กระชากไม่ลงแต่ว่าได้มาหนึ่งเม็ด ได้มาเอาไปอีกเม็ดหนึ่ง วิ่งแทงเอาศอก โอ้ยดูครับ ชุดนี้ครับถือว่า เพชรสมชายครับนี่ครับ โอ้ เอาแล้วครับ นี่ยกสี่ครับ มาดูครับต้องเดินบ้างแล้วครับต้องเดินบ้างแล้วครับเพชรสมชายครับ แดงนี่เพชรมงคลครับ สมชายดีน้ำเงินครับ ดูครับต่อยไม่โดนครับ ต้องโผล่เข้าไปกอดนะครับเพชรมงคล นี่ยกที่สี่ครับ แข้งขวาครับ20,000ครับ เอานี่ครับ โอ้ย โอ้มาสองจึงครับ เข่าในของเพชรสมชายครับ หมดยกที่สี่ครับ โอ้ มายกนี้ โอ้แก ต่อยไม่โดนครับ ด้านของเพชรมงคลนะครับ สิงห์ขนองนามีไหมครับ 5,000 ครับ สิงห์ขนองนามีไหมครับถ้ามีส่งยอดมาเลยครับวันนี้ต้องขอบคุณเฮียชาญชัย รุ่งพัฒนาชัยกุลนะครับจากร้านแซ่เซ้งนะครับ นี่สนับสนุน 5,000 นะครับกำนันทองขันสมศรีครับ นี่ร่วมสนับสนุน 5,000 บาทครับ มีนางศรีไพรวันทาครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยเหนือ อีก 5,000 นะครับ แล้วก็มีนาย ชัชยายอด นามโคตรนะครับ นายธนภูลเกตกุลนะครับ 5,000 ขอบคุณ ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรพลสทุกๆคนนะครับร่วมกันสนับสนุนครับ นี่ถือว่าอำเภอขุขันธ์มี 22 ตำบล 276 หมู่บ้านแล้วก็อีก 3 เทศบาลนะครับ
จับได้แล้วตีเลยจับได้ตี เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
วันนี้ก็อย่าลืมมาให้ กำลังใจทีมงานกำนันผู้ใหญ่บ้านอีกหนึ่งนัดนะครับ นี่ใครที่คิดถึงซุปเปอร์เจ๋งนะครับ กลับมาแล้วครับจะเจอกับ เพชรนานาเกียรติชัชนันท์นะครับ คู่เอกใหญ่พรุ่งนี้นะครับพร้อมมวยดีเต็มอัตราศึกนะครับ วันนี้ท่านพ่อเมือง พงธรจันทร์สวัสดิ์นะครับ พ่อเมืองอำเภอขุขันธ์นะครับพร้อมด้วยนายกกิ่งกาชาดคุณนายณัฐนันท์จันทร์สวัสดิ์นะครับยังอยู่นะครับ
อีกชุดหนึ่งถ่ายออกมามัน
มาดูยกสุดท้ายครับ ต้องหาจุดเปลี่ยนนะครับเพชรมงคล
วนไปวนไปพอแล้วพอแล้ว
ตอนนี้กุ๊กไก่แจ้งมา 10,000 นะครับ กุ๊กไก่แจ้งมา 10,000 นะครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอา อาชีพต้องรออยู่ 5,000 ครับ เพชรมงคลเสียสิทธิ์เสียสงนะครับ
ตี
พอแล้ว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 
คู่ต่อไปมาเตรียมเลยนะครับ นี่หมดยกสุดท้ายเลยครับ นักมวยอย่าช้านะครับ ต้องมารอตั้งแต่ยก3เลยนะครับ ทีมงานพี่เลี้ยงนี่ต้องเตรียมความพร้อมนะครับ
อันไปได้มีพอหนักมีสกัดเข้านะ
แล้วก็ชูไปที่มุมน้ำเงินครับเรียนเชิญท่านกำนัน